เฮ้ย นี่มันมืออะไรเนี่ย ทำไมมาอยู่ที่สวนสนุกแห่งนี้นี่ หรือว่าที่นี่อ่ะจะเป็นสวนสนุกร้างหรือเปล่า เด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่เลยอ่ะ เอ๊ะจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเนี่ย เจอแล้วเหรอ เฮ้ย เด็กๆออกมาก่อนออกมาก่อนทำไมมันมาอยู่ที่สวนสนุกน่ะ อุ้ยต้องระวังนะ เฮ้ย หรือว่าจะเป็นมือผี
หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นซ่อนแอบที่สวนสนุกกันนะ ดีไหมสวนสนุกอะไรครับ
ฟันแพ้เน่
โอ้โหท่าเท่มากเลย โอ้โหโอ้โหอ่ะ เรามาโอน้อยออกกันดีกว่า ว่าใครจะได้นับ เราให้คนหาสองคนดีกว่านะ เอาน้อยเอา อ่ะใครอยากเป็นคนหาอ่ะพี่นายกับพี่นี่ไหม ดีไหม ขุนเขาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเป็นคนหา เราต้องนับก่อน เราจะนับอยู่นี่ พี่ดี มามีจะนับ1 ถึง 50นะ เอาไปซ่อนได้เลยอ่ะเรานับเราปิดตาเราปิดตาอ่ะ1 2 3 4 5นับไปนะนับไปนะพี่ดี
รบกวนผู้ปกครองและบุตรหลานของท่านที่ที่ประตูทางออก
ซ่อนที่ไหนอะ เอ้ย
ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปตอนนี้
ตรงไหนอะเฮ้ยซ่อนตรงนี้เหรอ เฮ้ยเราซ่อนตรงนี้เราปลอดภัยไหม
เอาใหม่
ไม่ปลอดภัยหรอ แล้วเราต้องไปตรงไหนอะพี่ปีดี เฮ้ยไปไหนอะ ไปตรงไหน ชั้น3เลยเหรอพี่ดีเพื่อนบอกว่าขึ้นชั้น3ด้านนี้ด้านนี้ด้านไหน ด้านนี้เหรอ เฮ้ยตอนนี้เรากำลังจะไปซ่อนแอบนะ ทุกคนมันกว้างมากเลยอะดูสิจะซ่อนที่ไหนดี เฮ้ย ตอนนี้เราเห็นเด็กๆแล้ว นี่เราซ่อนตรงนี้นี่ปลอดภัยแน่นอนใช่ไหม ต้องไม่มีใครเห็นเราแน่นอนเลย
ไม่ผมเคยหลบตรงนี้แล้วผมเจอเป็นคนที่สอง
จริงเหรอ เขามายัง ยัง
ไม่เลยถ้าเขาจะเป็นตรงนี้แล้วเขาไม่เห็นเราข้างบนอ่ะถูกแน่
น้องนายเราไปหากันเร็วมาเดินเดินมาเร็วพี่นาย อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะพี่นาย เอ๊ะอยู่ตรงนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอเฮ้ยหรือว่าจะอยู่ตรงนั้นนั่นไงเหมือนจะเห็นพี่ดีหรือเปล่า น้องนายเมื่อกี้เห็นพี่ดีแวบๆอ่ะแล้วตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เห็นสักคน
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ดีแล้วยังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
ใช่
เอ้ยอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงไหนสักที่นึงอะ
เฮ้ยขุนเขาบอกว่าขุนเขารู้เราตามไปดูตรงนู้นดีไหม
ตามไปดู
ไปพี่นายเร็ว
ตามเร็ว
ตามไปเลย
ตามไปเลยตาม
เอ้ยนี่มันจะตกลงไปไหมเนี่ เอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเอ้ยเอ้ยทำไมมันโยกแบบนี้ เอ้ย
ตอนนี้หาใครเจอหรือยังผมไม่เห็น
เอ้ยอยู่ไหนอะ
น้องนายอยู่ไหน
เอ้าพี่นายอยู่ไหน
พี่นายอยู่ไหน
ใครเห็นพี่นาย
พี่นายอยู่ข้างล่าง
เอ้ย
เขาอยู่ข้างล่าง
พี่นายลงไปเลยนี่เราจะต้องลงไปในอุโมงค์ลับนี้
เราต้อง
เราอาจจะเจอพี่ดีก็ได้
อาจจะเจอพี่ดีจริงๆก็ได้นะ
ใช่ใช่เอาเราต้องค่อยๆลงนะเด็กๆโอ้โห
ลงเลย
เรา มาเล่นซ่อนแอบอยู่ที่นี่ เฮ้ยนี่มันมืออะไรเนี่ยทำไมมาอยู่ที่สวนสนุกแห่งนี้นี่เฮ้ยหรือว่าที่นี่อ่ะจะเป็นสวนสนุกร้างหรือเปล่าแล้วเด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบกันอยู่เลยอ่ะเอ๊ะจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ต้องรีบไปบอกพี่ดีแล้วเฮ้ย อยู่ไหนอ่ะเอ้า หายังไม่เจออีกไปไหนแล้วอ่ะพี่ดี
ยังไม่เห็นเลยสักคน
ยังไม่เห็นเลยเหรอ
เห็นตรงนั้นหรือเปล่า
ไหนพี่ดีอยู่ไหน
พี่ดีใส่เสื้อสี
ไหนพี่ดีพี่ดีไม่ใช่พี่ดีใส่เสื้อสีฟ้า
ใส่เสื้อสีฟ้า
เฮ้ยนั่นไง
นั่นไง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วพี่ดี นี่น้องไนล์เจอพี่ดีแล้วโอ้เต้นโชว์เลยอ่ะแต่โอ้โหโอ้โห ไหนไหนเต้นโชว์ เจอหรือยังคะ เจอแล้วเหรอ พี่นายพี่นายเจอกี่คนแล้ว
เจอหมดแล้วหมดแล้วครับ
เจอหมดแล้วโอ้โหเก่งจังเลยอ่ะพี่นาย ว่าแต่พี่นายมามีว่าเมื่อกี้อ่ะมามีอ่ะเห็นมืออะไรรู้ไหม มามีเห็นมือผี รู้ไหมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะพาไปดูแสดงว่าที่สวนสนุกนี้อ่ะ มันต้องน่ากลัวมากแน่เลย
เฮ้ย
ใช่ มันอาจจะมีปีศาจก็ได้
หรือว่าจะเหมือน เดี๋ยวจะไปหาสวนสนุกในโรบอก
ใช่เหมือนในเกม Roblox เลยใช่ไหมที่ว่าติดในสวนสนุกร้างใช่ไหมเฮ้ยมามีก็เริ่มกลัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมามีจะพาไปดูมือผีนะที่มามีเห็น ไปเดี๋ยวเราไปดูกันน้องไนล์ ไหนไหนมามีจะพาไปดูมือผี พี่ปีดีน้องไนล์เจอแล้วเหรอเฮ้ยเด็กๆออกมาก่อนออกมาก่อนเฮ้ยนี่มันมืออะไรอะทำไมมันมาอยู่ที่สวนสนุกน่ะอุ้ยต้องระวังนะไม่รู้ว่าจะเป็นมือผีหรือเปล่าไหนมามีขอดูหน่อยสิดูสิทำไมมือเขาโดนเย็บแบบนี้อ่ะ เฮ้ยหรือว่าจะเป็นมือผี ไอ้อยู่หัวขุนเขาแล้ว เฮ้ย น้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์ระวังระวัง เฮ้ยอย่างนี้อ่ะ เรามาเล่นซ่อนแอบอยู่นี่ อาจจะเป็นสวนสนุกร้างเหมือนที่พี่ปีดีบอกก็ได้ เฮ้ยอย่างนี้เราก็ต้องหาทางออกไปแล้วเนี่ยดูสิเอ้ยดูสิมือจับใหญ่เลยอ่ะไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะใช่ไหมนี่อุ้ยดีช่วยมามีหน่อยเอ้ยเอ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วพี่ดีดูสิเอาติดขุนเขาเอาเอ้ยติดพี่นายเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยทำยังไงจะออกหรือยังเอา ขุนเขาขุนเขาออกขุนเขาออกขุนเขาออกมาเอ้ยเกือบไปแล้วขุนเขา หุยถ้างั้นน่ะเราอะ
มันจะมีหนู
เอานี่มือขุนเขาอีกแล้วอุ้ย อุ้ยถ้างั้นน่ะเราต้องรีบออกจากสวนสนุกนี้แล้วอุ้ยพี่ดีเราต้องรีบหนีแล้วนะเนี่ย
มันไม่ใช่มือผี
อะไรนะ
มันไม่ใช่มือผี
เฮ้ยมันไม่ใช่มือผีเหรอมันเป็นมือยางที่ป๊าป๊าซื้อมาเหรอ
มัน
อุ้ยก็นึกว่ามือผี
เป็นของเล่น
โอ้ยสรุปแล้วก็เป็นมือของเล่นนี่เองโอ้ย
ใช่
โอ้ยนี่ไง
ที่ป๊าซื้อมา
โอ้ยสรุปแล้วเป็นมือของเล่นนี่เองตกใจหมดเลยเนาะเด็กๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะผีไม่มีจริงนะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะ
ไม่ใช่
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหนูดีทีวีด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย